สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามอ่า YouTube ช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดสุขุสุคนนะครับ พอกันคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยนำพาพี่น้องเฮามาเอาควายไปเลี้ยงคือเก่าคือเดิมอ่าอยู่ที่คอกน้องแนนครับอ่าพอดีเพิ่นจับควายเข้าใหม่ทั้งหมดห้าตัว อ่าห้าตัวนี้แบ่งเป็นตัวเมียสามตัวอ่าแล้วก็ตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์สองตัวนะครับรูปรอเลยครับพี่น้องเฮาพุ่นอ่านอนถ่าพี่น้องเฮาแล้ว อ่าส่วนราคาพี่น้องเฮาก็ติดตามเบิ่งเอาในคลิปว่าน้องแนนเพิ่นจะเปิด ตัวละเท่าไหร่นะครับรายละเท่าใดเบิ่งเอาในคลิปเลยครับพี่น้องเฮา อ่ะบ่เสียเวลาครับเดี๋ยวนำพาพี่น้องเฮาไปพูดคุยทักทายกับน้องแนนเพิ่นจักหน่อยนึงสวัสดีครับน้องแนนครับ
สวัสดีจ้า
อ่าเข้าใหม่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ห่างหายไปอาทิตย์หนึง บ่ได้ลงคลิปเลยพี่น้องเฮาไปยังแล้วน้องแนน
กู้มันจ้ะ
ขุดมันเนาะ
แม่น
อ่าช่วงนี้น้องแนนเพิ่นขุดมันครับพี่น้องก็สิห่างๆ ไปจักหน่อยเนี่ยแต่ว่าก็เริ่มน้ำเข้าแล้วเนาะ
แม่น
อ่ะเร่งเสียงขึ้นดังๆเลยครับพี่น้องเพราะว่าไม่ทันทีแล้วนะครับเอาถ้าพี่น้องเห็นคลิปเบิ้งคลิปแล้วอยากได้ไปเลี้ยงโทรหาน้องแนนเบอร์ใดกว่าครับ
เบอร์โทรกับศูนย์แปดศูนย์เก้าหกเก้าสี่แปดหนึ่งเจ็ดจ้ะ บวกไลน์ได้จ้ะแล้วก็เฟซบุ๊กกับปากกาสิทธิ์ภักดีโชติภาษาไทยจ้ะแล้วก็บ้านบ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
อ่าทีมงานลูกสาวนายฮ้อยขึ้นไปนะครับพี่น้องเฮาอยู่หน้าจอนะครับเบอร์โทรพิกัดบ้าน กับโปรไฟล์เฟซบุ๊กของเรียนเพิ่นเอาเขาจะเบิ่งกันเป็นคอกเนาะ
เป็นคอกจ้ะ
เพราะว่า ของเรียนเฮ็ดไว้เป็นคอกเป็นคอกแล้ว
แม่นเอาออกมามันก็สิวุ่นวายมันคุยหน่อย
ครับบ่ได้ไล่ที่เบอร์อะไรอย่างเลยเนาะ
แม่นแม่นเอาเป็นคอกคอกหนึ่งคอกสองคอกสาม
เป็นคอก ครับเอาบ่เสียเวลาเนาะไปเบิ่งกันครับพี่น้องเฮาคอกแรกแหกหมานครับไปครับนำพาพี่น้องเฮามาเบิ่งตัวแรกแหกหมานนะครับทายในคอกเลยพี่น้องพอออกบ่ได้นะครับตัวหนึงออกแล้วก็สิยั่วเงียยั่วเงียน้ำกันนะครับเอาลูกสาวพ่อใดครับโรงเรียนครับนี่
จ้ะ เบิ่มพันล้านจ้ะ
ลูกสาวเจ้าเบิ้มพันล้าน
จ้ะ
โอ้มางามเถอะละอายุได้จักเดือนจักปีแล้วครับนี่
เจ็ดเดือนจ้ะ
อายุเจ็ดเดือน
จ้ะ
อายานมแล้ว นะครับความสูงครับโรงเรียนครับ
ร้อยสิบแปดถึงยี่สิบได้จ้ะ
อ่าประมาณนั้นเนาะ
จ้ะ
อ่าบืนใส่รอยซาวนะครับแต่ว่าอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
จ้ะหางหนาซายไง
โอ้ ครับราคาครับโรงเรียนเปิดไว้
เปิดไว้สิบห้าจ้ะ
หนึ่งหมื่นกับอีกห้าพันบาท
จ้ะ
อ่าเป็นราคาเปิดราคาห้องเนาะ
จ้ะ
ต่อรองได้ นะครับพี่น้องโอ้ลมมาเฮียงแต่บานนี่ อ่าลมหนาวมาแล้วนะครับพี่น้องเขา อ่าหมื่นห้าต่อรองเอาครับไปเบื้องหน้าตาใกล้ๆ อ่า ตาแต้มแก้มจ้ำห้อยคิ้วแตกหน่อยนึงตัวนั้น
จ้ะต่อคอกเมื่อคืนนี่
โอ้ อ่าอ๋อ ขาหน้าครับ อ่าใส่ถุงเท้า ทั้งสี่ขา ใส่กำไลพร้อมพี่น้องเห็นบ่ อ่าเบิ้งก้นเบิ้งท้ายครับ อ่า
หนาลึดๆหางาม
ครับ ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
จ้ะไว้เจ็ดเดือน
อายุเจ็ดเดือนนะครับ โอ้งามเนาะโรงเรียนเนาะ
จ้ะ
หนังดี เอาเบิ้งหน้าโตครับ อ่า ตามบ่ครับพี่น้องเขา อ่าอวยครับนั่นครับเน้นครับ ยอดไอ้ล่ะนี่ นี่ครับพี่น้องเขาเขาบ่ได้ไล่ที่เบอร์เนาะ
จ้ะ
ไล่ไล่ที่ข้อกันเด้อครับพี่น้อง อ่าย้ำราคาครับตัวแรกแหกหมาน
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทจ้า
อ่าหนึ่งหมื่นกับอีกห้าพันบาท
จ้ะ
ต่อรอง
เต็ม สวยใหญ่นะ
ครับ นี่ขนาดอายุเจ็ดเดือนนี่เนาะ
แมน
ช่วงที่เต็มสาวเต็มไว้นี่สิว่าโอ้ย จึงพึ่งอยู่ติพี่น้อง อ้าวประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ตัวแรกนะครับผ่านไปเบิ้งคอกที่สองน้ำกันครับพี่น้องเฮาไปครับพาพี่น้องเฮาเขามาเบิ้งคอกที่สองอ่าคอกนี้มีอยู่สองตัวเป็นผู้คือเป็นเมียหลังนี้ครับเนี่ย
คู่นี้ผู้จ้ะ
อ่าคู่นี่เป็นตัวผู้ทั้งสองตัว
จ้ะเป็นลูกสร้างอุดรทั้งสองจ้ะ
อ่าเป็นลูกสร้างอุดรทั้งสองตัว ไว้ประมาณจักเดือนครับตรงนี้ครับเนี่ย
ไอ้เจ็ดเดือนจ้ะ
ซ้ำกันเลยมาสองตัว
แมนแมน
อืมอายุเจ็ดเดือนความสูงนี่
ร้อยยี่สิบได้จ้ะ
อ่าร้อยยี่สิบบรุษแน่นอน
จ้ะแต่ว่าสิท้ายเบอร์สี่ก่อนนะจ้ะ
อ่าตัวนี้ก่อนเนาะ
แมนเอาเป็นเลขสี่
ครับ
ตัวมาเพราะมันอยู่ร่วมกันสองตัว
อ่า อ่า ตัวที่สอง
เลขสี่
อ่าแต่ว่าตีไม้เลขสี่มา
แมน
นะครับเอาน้องแนนอ้วยอ้วยไปทางพุ่นดูให้ให้ให้น้องพุ่นอยู่ไร้ขางเต็มๆเลยบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อ่านี่ลูกสร้างอุดรนะครับไว้เจ็ดเดือน
จ้ะ
อ่าความสูงร้อยซาว
ร้อยยี่ร้อยสาวได้จ้ะตัวนี้สูง
ครับเดี๋ยวถอยกล้องมาพี่น้องเขาเย็นๆเด้อตามราคาให้ อ่าราคาครับตรงนี้เปิดไว้
เปิดไว้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทจ้ะตัวนี้
อ่าซ้ำกันครับตัวหนึ่งหันเนาะ
แมนตัวนี้ใหญ่เด้อหนาเลยล่ะ
ครับหนึ่งหมื่นกับอีกห้าพันบาท
ได้เบิดคุ้มฝูงก็ได้
ครับเป็นราคาเปิดราคาห้อง
จ้ะ
ต่อรองเอา นะครับโอ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันเต็มกล่องอาญาตรงนี้ หมุนมาทางพี่ อ่าอยู่ให้น้องคนอยู่หันแล้วบ่นี่นี่ นั่นนะครับหมื่นห้าไปเบิ้งใกล้ๆครับ เอาแบบเบิ้งหน้าตาก่อน อ่า
รอเหลาเอาการ
นี่ครับพี่น้องเอา
ได้ปะ
หน้าตรงเออนี่ หยุดหยุดบักลาหยุดนี่ บนขาหน้าครับ ไม่ขาไม่แข็งสูงดีเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดเจินเทินอยู่ครับพี่น้องเขา
แข้งขาหางไม่ต้องห่วงเบิ่งดีแล้วจ้ะ
ครับ ถ้ามันมีปัญหาตรงไหนตรงนี้เพิ่นจะแจ้งเด้อพี่น้องเขา
แม่นแม่น
อ่าเพราะว่าเพิ่น
อวยพี่มา
ประกันดอกประกันแซมให้ อาหารไป งานอ่าเดี๋ยวเบิ่งมุมพี่ มันอยู่ในในในคอกเด้อพี่น้องมันเลยอาจคือคือตัวคือตัวใหญ่เอาเต็ม
แม่น เพราะว่าน้องเนียนว่าบ่อยากเอาออกมันเอาบ่อยู่
โอ้ครับอ่านี่
ไว้หน่อย
อ่าย้ำราคาครับตัวที่สองครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทคือกันจ้ะ
อ่าหนึ่งหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้องเขาลูกซ้ายสั่งอุดร
จ้ะ จ้ะหนังหนาทรายไง
ครับเอาตัวที่สองครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวไล่บักหลานี่ออกไปก่อน
ตัวที่สองกับตัวนี้
อ่านี่ก็ตัวผูกันนะครับพี่น้องเขาตัวนี้ก็ลูกสร้างคือกัน
แม่นจ้ะ
อายุซ้ำกันความสูงก็น่าจะ สูสีกันเลยล่ะ
แม่น
นะพี่น้อง ความสูงก็ซ้ำกัน นะครับประมาณนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวของหลายยายพุ่นเร็ว อายุมุพุ่นเออ ยศบาทนี่ อ่ะว่าไว้หลายปานไหนครับตรงนี้ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นสี่พันบาทจ้า
อ่าตัวนี้หมื่นสี่นะครับพี่น้องเขาตัวที่สามเอาไล่ไล่บักหลานี่ไปก่อน
แม่น
ไปไปละ เอาไปเร็วเอออ่านี่หมื่นสี่นะครับพี่น้องเขา
จ้ะ
นี่ก็บ่ใช่ย่อยคือกันเด้อพี่น้อง
แม่นบ่แพ้กันจ้ะ
โอ้โหไม่ขาไม่เคียงมาเบิ่งใกล้ๆครับหน้าตาคอ แข้งขา ท้าย อยู่น้ำกันเลยเนาะ
จ้ะ ตัวที่สามเด้อให้บอกว่าตัวที่สาม
อ่า อ่าตัวที่สาม ครับหมื่น
หนึ่งหมื่นสี่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทจ้ะ
อ่าหนึ่งหมื่นกับอีกสี่พันบาทก็คือตัวนี้ครับ
ตัว ตัวที่สามจ้ะนี่
ครับนี่รูปรอเลยพี่น้องเอาการเลยล่ะ
มาดูไหมยากหน่อยนึงเออ
พูดเบิ่งขา
มาลูก
โอ้ยรูปรอเลย โอ้ค่อยผูหรืองามเนาะตรงนี้เนาะ
งามงามคุยหู
หนังกันหนา
เขาก็ดีหนาไง
นะ เป็นบอกพี่น้องเขา
มันอ่านได้หลายอันไหมแต่ยามเขาไปเลี้ยงไหมอันเนี้ยก็ได้คุ้มฝูงก็ได้
ครับ อ่า
เออไว้ไปเลี้ยงทับน้ำบ้านก็ได้อย่างสิไหม
ครับ
ขายง่ายพร้อม
แล้วก็ใหญ่เร็วพร้อมเนาะ
แม่นตลาดต้องการ
นะนะครับ
เมื่อได้งามนี่ตัวนี้
พอ อืม
ตัวที่สามหนึ่งหมื่นสี่พันบาทจ้ะ
ครับบักเผาใหญ่ๆ
ตัวที่สองหนึ่งหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
อ่าตัวต้นนาพี่น้องคือหมื่นสี่
แม่น
อ่าตัวนั้นหมื่นห้า
จ้ะ
อ่าเรียกเอาครับด้วยจับคู่เลยก็ได้
ใหญ่เด้อจ้ะบ่แม่นน้อยเด้อนี่ ไว้ในเจ็ดเดือนซ้ำนี่
อืม ครับ
หมดเบิ่งเนี่ยงามไปเบิด
ห่วยสิกินนมกันบ่บักล่ะบ่มีนมนี่นั่น <laughs> เอาผ่านเนาะ
จ้ะ
เอาไปเบิ่งรุ่นมินิก็มี
คอกสามจ้ะ
อ่าคอกสามรุ่นมินิไปเบิ่งกันครับพี่น้องเฮาไปครับพาพี่น้องเฮาเขามาเบิ่งคอกสุดท้ายคอกที่สามคอกนี้มีอยู่สองตัว เป็นตัวเมียทั้งสองตัวเนาะแน่เนาะ
แม่นจ้ะตัวแม่เบิดจ้ะ
อ่าเป็นตัวเมียทั้งสองตัว นะครับเป็นรุ่นไซมินิอ่าสำหรับผู้ทุนหน่อย
จ้ะ
อ่าเอาไปไว้ถ้าต่อยอดนะครับใส่ละตัวหนึ่งเหรอพี่พุ่นเนาะ
อือตัวน้อย
บังกันพี่น้องเอา
เขาจะเอาตัวไหนก่อน
เอาเลยเอาเตี้ยตรงนี้ครับเอาตัวไหนก่อนเนี่ย
เอาตัวใหญ่นี่ก็ได้เบอร์ห้า
เอาเอาเอาตัวตีไม้เลยขามาเนี่ยเนาะ
แม่น
อ่าตัวตัวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ตัวนี้ออกไปก่อนไปลาวไปก่อนแล้ว อ่าท้ายมูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวออกแน่นอนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องให้ตรงนี้จับไว้ก่อน อ้าวยังไปละ
ได้ไป
อ้าวนี่ครับพี่น้องเขาตัวเมีย ลูกสาวพ่อไหนครับเนี้ยครับเนี่ย
อันนี้เป็นสร้างอุดรจ้ะ
อ่าตัวนี้ก็ลูกสร้างอุดร
จ้ะ
นะครับตัวที่สี่แต่ว่าตีหมายเลขห้า
จ้ะ
ความสูงครับตรงนี้ครับ
ร้อย สิบหกสิบเจ็ดจ้ะ
อ่าประมาณนั้นแหละเนาะ
จ้ะ
อืม
ไว้หกเดือนจ้ะตัวนี้
อายุหกเดือน อ่าครับราคาครับเปิดไว้
เปิดไว้หนึ่งหมื่นสองพันบาทจ้ะ
เอาหมื่นสองครับพี่น้องเฮาครับ
จ้ะ ใหญ่หนาตัวนี้
ฟังบ่ผิดเด้อนะครับหนึ่งหมื่นกับอีกสองพันบาท
ลูกสร้างอุดร
ลูกสร้างอุดรไว้หกเดือน
จ้ะ
ต่อรองเอาครับพี่น้องเฮาหมื่นสองเอาไปเบิ่งใกล้ๆครับ
จ้ะเป็นตะเลี่ยง คุยกับแพงเด้อ
อาหน้าตา
ขึ้นน้ำทุกมื้อ
อ่า
งามไปได้ไกลไง
อ่า เบิ่งคอครับ อ่าขาหน้า อ่าตัวนี้ก็หนังหนาดีเด้อนี่
จ้ะอวยบ่
เบิ่งก้นเบิ่งท้าย ขาหลังครับอ่าอวยมาน้องแนนอวยฟังนั่นฟังบ่มีตัวเลขอยู่ เดี๋ยวพี่น้องให้น้องแนนเพิ่นอวยก่อน อ้าวหยุดอีหลาหยุด นี่งามบ่ครับพี่น้องเฮาแต่น้องเพิ่นหกเดือนอยู่เด้อ นะครับอายุยังน้อยโอ้คอใหญ่เนาะพวกนี้เนาะ
<laughs>
เป็น
ก็ใหญ่
ตันจือเลยพี่น้องเฮาเบิ่ง
เป็นตะหู
ครับ เอาเอาไปเบิ่งแผ่นหลัง
ขี่มันเราบ่
นะ งามบ่ครับพี่น้องเฮา
น้องเขาเป็นขี่เด้อท่านี่ว่ามันกงโกะดิ
เอานะครับยับราคาครับตัวที่ สี่
หนึ่งหมื่นสองพันบาทจ้า
อ่าหนึ่งหมื่นกับอีกสองพันครับต่อรองเอา
จ้าต่อเอาจ้าต่อเอา
อ่าไปเบิ่งตัวที่ห้า นะครับนั่นก็คือตัวหมายเลขหนึ่ง แต่ว่าเขาเปิดตัวสุดท้าย
จ้า
<laughs> อะไรออกมาตรงนั้น เอาไหมล่ะออกมาแล้ว นี่ก็ตัวเมียเนาะ
จ้า
ลูกสาวพ่อใดตรงนี้นี่
ลูกเก้าจ้ะ
ตัวนี้ลูกก้าวเจริญบู๊ขาจังไดมาใส่ถุงเท้าสัดเจียวสัดเจนทีล่ะ
ดีงามจ้ะ
อืมลูกเก่างามเนาะ
จ้ะ
อายุครับ
อายุห้าเดือนจ้ะ
อายุห้าเดือนความสูงไล่เลี่ยกันบ่
แม่นจ้ะอันนี้สี่ร้อยสิบห้าอยู่ดอกพี่สิบห้าสิบหก
อืม ครับ เอาเดี๋ยวอวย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 ไปไล่ขางก่อนน้องแนน ขางใดขางหนึ่งก่อนก็ได้อ่านี่ครับพี่น้องเฮาลูกก้าวเจริญอายุอ่าไว้ห้าเดือนความสูงก็สิประมาณร้อยสิบห้า
วัยห้าเดือน จ้ะ
ราคาครับเปิดไว้
หนึ่งหมื่นบาทจ้ะ
เอาเพียงเพียงเลยบ่เอาหมื่นหนึ่งครับพี่น้องเฮานี่
แม่นจ้ะ
ห่วย เป็นตาไปไหวดีนี่หมื่นเดียว
ที่สำคัญบ่หยอเลยจ้ะบ่หยอกินหญ้ากินเฟียงปกติแล้ว
ครับ เออเอาหมื่นหนึ่งครับพี่น้องเฮานี่ โอ้เป็นเต้าไปไหวอยู่ดิเห็นบางสัน นะครับเพราะว่าเบิ่ง อันนี้ก็หนังหนาคือกัน
จ้ะ
เอาไปเบิ่งใกล้ๆครับ นั่นตาแต้ม แก้มจ้ำคออ่องคือเก่าหั่นล่ะ นะครับ
ขาขาวจุนพูน
ครับต้นโตก็ดี แต่ว่าก็ยังอายุน้อยอยู่พี่น้องเฮาก็ไปเลี้ยงไปเกียไปอัดเอา อ่านี่ประมาณนี้ อ่านมก็สิซี่เหมือนแล้วเนาะ
จ้ะ
หางบ่ดอกบ่แซมครับ น่า โอ้สีงามหมาเพิ่นนี่น้องแนน
เด็กเก็บดังก็เลยยินบ่งาม
อ่าน้องเพิ่นสนสะพายมาใหม่
แม่น
อ่าเบิ่งหน้าตรง
หางดีดิหวยสุดนี่
ครับเอาย้ำราคาครับตัวสุดท้าย
เอา หนึ่งหมื่นบาทจ้ะ
อ่าหมื่นหนึ่งครับพี่น้องเขาเอาโทรเข้ามาต่อรอง
ลูกเก้าเจริญเด้อตัวนี้
ครับ
ลูกเก้า
เอาหมดแล้ว
จ้ะ
คลิปนี้ก็สั้นๆครับพี่น้องเขามีหาตัวนะครับเป็นวันเสาร์พวกเราจังเบิ่งใหม่ เอาเนี้ยก็ถือ
เบื้องหาง
ครับหางดี
ผุดยาวมาเลย
อืมเอาเบิ่งแล้วก็ละ เอาตัวไหนก็โทรบอกกับน้องแนนเพิ่นเด้อพี่น้องหาเทียม
แมน ถ้ายกคู่ก็ได้หลายเด้อเพราะว่ามันลงหม้องเดียวมันบ่ได้แยกค่าขนส่งก็ลดลงสินะ
อืม ครับ
ก็สิไปลดค่าคุ้ยให้พี่น้องนำ
อืมราคาที่เว้าไปนี่เพิ่นบ่ได้เอาเด้อพี่น้อง
แม่นถ้าสี่ตัวเลยก็ลดได้หลายเพราะว่าส่งหม้องเดียวบ่ได้กระจายค่าส่งอีกจังซี่นะ
ครับ อ่าเอาโทรมาเบอร์ใดก่อนฮะ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สี่แปดหนึ่งเจ็ด
สี่แปดหนึ่งเจ็ดอ่าเบอร์
จ้ะเฟซบุ๊กกับประกาศสิทธิ์ภักดีโสดภาษาไทยจ้ะ
ครับ
บ้านกับบ้านโปโลตำบลดอนดงอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
เอานะครับโทรมาหาน้องแนนครับเบอร์โทรที่งานลูกสาวในห้อยขึ้นข้างมาได้อยู่มุมจอ นะครับโทรมาต่อรองมาพูดคุยกับเพื่อนได้
เบิด ล็อตนี้ก็สิเป็นวันเสาร์พุ่นล่ะเด้อจ้ะ
ครับ
จะได้หลายอยู่
อ่าวันเสาร์จะเข้าไลฟ์เนาะ
แม่นผู้ใดอยากจับไว้ก่อนก็จับ
แต่
สองตัวตัวหนึ่งไว้ก่อนก็ได้
อ่าแต่ว่าราคาจะสิเป็นอย่างไรเนาะเพราะว่า
แม่นเพราะว่าคนเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ได้หนึ่งเพิ่นก็ได้เงินได้
อ่า
ค่าขายข้าวจั่งซี้แหมแล้วก็มีหม้องเลี้ยงเพิ่นก็อยากเลี้ยงแม่นบ่หั้น
ครับ อ่า ราคาก็เลยขยับ
ผู้มีทุนอยู่แล้วเพิ่นก็เออว่าทุ่งนามันว่างแล้วแม่นบ่หั้นก็เอาไปปล่อย
ครับ อ๋อนะครับเมื่อแล้วครับพี่น้องเฮาวันเสาร์จังว่ากันใหม่
บ้านบ่คู่กันแล้วนี่แต่เบิ่งโลด <laughs>
<laughs> คลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวในห้อยพร้อมกับน้องแนน นะครับลาพี่ลาน้องเลยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า